ทอมมี่เวสตี้
Tommy Vercetti?
ฮะ
Shit.
เชี่ย ไม่ อยากเชื่อเลยว่าฉันปล่อยเขาไป
Didn't think I'd ever let him out.
ถึงเขาจะอย่างนั้นก็เถอะนะอย่างนั้นคนก็ลืมอยู่ดี
Kept his head down. Most people forget.
ทุกคนจะจำนานพอ
People will remember soon enough.
เมื่อไหร่ที่เขา
When they see him walking down the street of their neighborhood, so it'll be bad for business.
เดินมาทางเท้าแถวแถวเพื่อน บ้านมันจะเป็น ธุรกิจที่เยี่ยมมากเยี่ยม
Well,
แล้วนายจะ ทำไงซันนี่
what are we gonna do, Sonny? We treat him like an old friend and keep him busy out of town,
เราให้เขาไปกับ เพื่อนแล้วก็ปล่อยให้เขายุ่งไปโอเค
okay?
เพื่อน ก่อนนะ ป
We've been talking about expanding down south, right?
ล่อยให้เขายุ่งไปก็แค่นั้น Vice City เหมือนทองสิบสี่กะรัตเลยล่ะผมบอกให้
Vice City is twenty-four karat gold these days. The Colombians, the Mexicans, hell,
โคลัมเบีย เม็กซิกัน
even those Cuban refugees have cut themselves a piece of some nice action.
หลายๆอย่างมันรวมอยู่ที่ นี่มันถือเป็นสิ่ง ดีเลยล่ะผมบอก ให้เลยนะ แต่นั่นมันยาเสพ
But it's all drugs, Sonny.
ติดนะซันนี่ไม่มี
None of the families will touch that shit.
ครอบครัวไหนที่ไม่เคยแตะไอ้นี่เลยถึงเวลาเปลี่ยนแปลง
Times are changing.
เลิกพูดถึงเรื่องนี้แล้วบอกที
The families can't keep their backs turned while our enemies reap the rewards.
ว่าหนังโป๊ตอน ล่าสุดของอา อีจะออกตอนไหน ถึงนั้นจะเป็นเกณฑ์แล้วก็ช่างถ้า
So, we send someone down to do the dirty work for us and cut ourselves a nice wallet slice, okay?
อา อีเล่นฉันซื้อทุกแผ่น แน่นอน ยิ่งเป็นอัน เซนด้วยฉันยิ่งทุ่มเงินให้ใหญ่ เลยละโอเค แล้วเจ้าที่เราซื้ออยู่ทุกวันนะฮะเคนโรเซนเบิร์กจอมฮอกนายแน่ใจนะว่าเขาจะมีแผ่นซื้อให้
Who's our contact down there? Ken Rosenberg. The Lord. How's he gonna hold us
เรา
We don't need him to.
เราไม่ต้องการเขาแล้ว
We just set him loose in Vice City.
แค่มี Vice City ในครอบครองเนี่ย
We give him a little cash to get started, okay?
ถึงจะ เป็นแผ่นเอาอีหรือยาเสพติดแล้วก็ช่าง
Give it a
ก็หาได้ วางตังหาร้านดีๆ
Then we go down. Pay him a little visit, right?
แค่นั้นก็จบแล้วใช่ไหมฮะ
See how he's doing.
แค่นั้นแหละ สนามบินนานาชาติเอสโคบา Vice City เฮ้พวกเรา
Hey, hey, guys, it's uh, Ken Rosenberg here.
นี่ นี่นี่เคนโรเซน เบิร์กนะเฮ้เดี๋ยว
Hey, hey, great, hey.
เยี่ยมเลย อ่า
Well, uh, I'm gonna drive you guys to the meeting, okay?
ฉันจะขับรถไปที่จุดนัดพบนะ โอเค
Now, I've talked to the suppliers, and they are very uh, keen to start a business relationship.
ยังไง มันแล้วเรามาพูดถึงเซอร์ไพรส์กันหน่อยโอเค จริงไหม ครับ นี่แหละจุดเริ่มต้นของธุรกิจ
So, uh, if all goes well, we should uh,
แล้ว ถ้ามันไป ได้ดีเนี่ยเราควร
be doing very nicely for ourselves, which is, you know,
ทำอะไร ดีๆหน่อยนะไหนบอกมาดี
good.
โอเคเมื่อวานโซล่า
Okay, so they're brothers, okay?
อีตอนล่าสุดออกมาใครจะเอา
One operates the, uh, the business, and the other one does the flying.
บ้างฮะโอ เคตอนเด็ด สุดมาก ท่าเรือ Vice City โอเคพวกเขา
Oh,
อยู่ในคอปเตอร์นะ
that's them in the chopper. All right, here's the deal.
ใช่แล้ว นี่คือการแลกเปลี่ยน
They want a straight exchange on open ground.
เอาเงินยื่นให้เขาแล้วก็ของมาแค่นี้แหละโอเค
All right?
ระวังตัวด้วยละไปเลย
Okay, hang tight. Let's go.
เอามาใช่ไหมเ
Got it?
กรดร้อย
one hundred percent pure grade A Colombian, my friend.
เปอร์เซ็นต์จากโคลัมเบียเพื่อนเอ้ยใ ห้ฉันดูหน่อย
Let me see it. They're greens, tens and twenties,
เงินนั่นแหละ สิบและยี่สิบใช้
used. I think we have a deal, my friend.
ฉันคิด ว่านี่เป็นการแลกเปลี่ยนที่ดีเพื่อนเอ้ย เชียร์แล้วไง รีบออกไปจากที่นี่ไปเร็วขับไป ชายหาดไว้ข้างนอกสำนักงานของเคน
I poked my head out of the gun for one freaking second, they shovel
ฉันคิดว่าหัวจะได้รับ ว่ากระทบกระเทือนนะ อยู่ๆพวก นั้นก็โผล่มาจากไหนไม่รู้แล้วยิงกันโอ้โห
in my face. Go get some sleep.
ไปนอนสักหน่อย แล้วนายจะทำอะไร
What are you gonna do?
ฉันจะไปที่ออฟฟิศแล้วคุยกันเรื่องนี้
I'll drop by your office tomorrow. We can start sorting this mess out.
แล้วก็หาทางออก อืมฮามนะฮะ เดี๋ยวเมาส์เมาส์เมาส์เลื่อนไม่ได้เมาส์ปรับมุมไม่ได้แบบ อ่าได้แล้ว มอไซค์ โอเคฮะให้ไปที่ไหนครับผมแป๊บหนึ่งฮะ มันยกล้อไม่ได้ ช่าง
We interrupt your programming with a message from the State Department. All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather run.
เว้ยเว้ยอย่าขวาง ทางอย่าขวางทาง
Meteorologists are tracking Hurricane Hermione, which has devastated five Caribbean islands and is heading for Vice City.
โอเค ฮะ ถึงจุด หมายครับผม
More updates soon.
Celsius.
เข้าไปข้างใน
But it is.
อ่าโอคอนวิล เมื่อไหร่ที่ไปอยู่ในภารกิจคุณสามารถมา save ได้ที่นี่ save แบบ เอ่อ Go to the pink maker and continue ไปที่เขตสีชมพูแล้วก็ทำต่อภารกิจต่อไป เพื่อนเก่า สวัสดีสวัสดีทอมมี่
Tommy,
มันนานมากเลยนะ ฉันรู้ฉันรู้นายเป็นคนที่พูดอารมณ์ไม่ค่อยดีนะ
I know, I know. You're just overwhelmed with emotion.
สิบห้าปีมันเหมือนเมื่อวานนี้เลย
Fifteen years.
ฉันก็คิดอย่างนั้นนะนะ
Hey,
ใช่ ทำเพื่อครอบครัว
doing time for the family is no piece of cake.
ไม่มีการจ่ายตังค์ให้เค้ก แต่ก็
Family looks after Sonny, okay?
นะ ช่างเถอะ
So how'd the deal
แล้วการแลกเปลี่ยนเป็นไงบ้างอะนายได้อยู่กับเป็นทองสีขาวไหม
go?
มันก็ดูดีอยู่หรอกซันนี่แต่การแลกเปลี่ยนครั้งนี้ถูกโจมตีแฮร์รี่
Look, Sonny, you were set up. The deal was an ambush.
กับลีตายแล้วมึง
Harry and Lee were dead. You better be kidding me, Tommy.
ล้อกูเล่นใช่ไหมทอมมี่ บอก กูซิว่ามึงเอาตังค์มา
Tell me you still got the money.
ไม่ซันนี่
No, Sonny.
ฉันไม่ได้เอาตังค์มา
I don't have the money.
นั่นมันเงินกูนะทอมมี่เงินกู มึงรู้ว่ากูไม่โง่ทอมมี่เพราะมึงก็รู้อยู่ดีว่ากูไม่โง่ด้วยเดี๋ยวซันนี่ ตอนนี้มึงเหมือนจะเป็นเจ้านายกูอยู่นะฉันจะเอาเงินและยาเสพติดกลับมาให้ฉันก็จะเมลไปบอกนายด้วยเอ้ยฉันรู้อยู่แล้วนะฉันไม่โง่อะทอมมี่แต่ดูเหมือนมันจะไม่เกิดอะไรกับฉันนะ และถ้านายทำไม่ได้นั่นคือนายตายอย่างเดียวแต่เพราะฉันกับนายผ่านอะไรกันมาเยอะนายเลยยังไม่ตายฉันจะปล่อยให้นายทำตอนนี้ นายได้คำฉันแล้วนี่ปล่อยทำได้แล้วกัน เว้ย ทำไมต้องลงที่โทรศัพท์ด้วยอะโมโหแค่เนี้ย โทรศัพท์ว่าเจ็บเป็นนะ โอเคทำภารกิจต่อฮะ เดี๋ยวรู้สึก เออขอโทษ ขอคันนี้แล้วกันนะจ๊ะ เอ๊ะเหมือนได้ข่าวตอนนั้นมันมีรถ ตอนทำไมตอนเออคนละภาค คนละมอดกัน อ่า ขวางโดย อ่าฮะ กลับทำภารกิจที่เดิมฮะ The Party นอนหลับสักหน่อยเขาบอก
Says,
<laughs> รู้ไหมฉันนั่งอยู่บนโต๊ะนั้นแล้วก็แดกกาแฟแม่งทั้งคืนเลย แล้วก็ตาสว่างตลอดเลยจะบอกให้นะนั่นก็ทำให้ฉันคิดถึงบางอย่างนะว่าเรามันโง่เง่าเพื่อนเลยโอเคตอนนี้ฟังฉันนะเอาอีตอนล่าสุดฉันยังไม่ได้ดูเลยโอเคเวลามันน้อย แม่งเอ้ยฉันไม่ได้ไปโรงเรียนกฎหมายเพื่อสิ่งนี้โอเคแล้วเราจะทำยังไงต่อไป หุบปาก นั่งลง ทำใจ ฉันจะบอกว่าเราควรจะทำไงต่อไป เราต้องหาคนที่เอาโคเคนไป เมื่อถึงตอนนั้นฉันจะฆ่ามันเอง ไอเดียที่ดีมากมันดีมาก ขอคิดก่อนขอคิดก่อนขอคิดก่อนอ๋อใช่โคโลเนลโคโลเนลเจนกาลาซาคาสเตสเขาช่วยฉันในการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ซึ่งก็นะเขาก็อยู่ที่นี่แหละโอเค ตอนนี้ฟังเขาจัดปาร์ตี้ของเขาอยู่อยู่ในแถบท่าเรือของเขาโน่นและพวกใหญ่ๆใน Vice City ก็จะไปที่นั่นและฉันก็ถูกเชิญใช่ฉันถูกเชิญแต่พวกเขาจะไม่ให้ฉันออกจากที่นั่นซึ่งมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนกูบอกว่าหุบปากกูจะไปเองโว้โว้โว้ ฉันชอบปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่มากนายก็รู้แต่ถ้าไปที่นั่นมันจะดูไม่ค่อยเข้าเลยนะจะบอกให้ฉันหมายถึงมันดูไม่สุภาพนะแต่ฉันซักเสื้อไว้อะเดี๋ยวชุดฉันมันผิดแหละโอเคมองทางนี้หยุดโดยราฟาเอล บอกเขาว่าฉันบอกว่าช่วยทำให้หมอนี่ดูดีหน่อยโอเคไปเลย อืมฉันจะต้องไปเอาเสื้อ แล้วก็เปลี่ยนให้เหมือนพวกเขาเนี่ยนะไอชุดนี้มันเท่จะตาย อ่าไปร้านขายเสื้อผ้า เสื้อผ้า นั่นให้เราทำอะไรวะ ทำ ถอยไปถอยไป อ่า ชุดเดิมดีไหมทอมบี้ อืมรถสวย ใส่ชุดนี้ดูเหอะไงไม่รู้ไง ไอ้เพื่อนยืมรถหน่อยนะ ฝีมือดิสระดับเทพไปเพื่อนนะ โอ้ยชนอีกแล้ว ลุกขึ้นจักรยานเลย เออมอไซค์ไม่ใช่ ช่างเถอะ วืด โรนัลโดเชส ผมเข้าใจว่าคุณจะมาพร้อมกับคุณโรเซนเบิร์กเนี่ย เขามีปัญหาทางสุขภาพอะไรหรือเปล่าฮะ ก็ขอให้มันผ่านไปคุณเอ่อเวซิตี้จะเรียกผมอย่างนั้นก็ได้ครับผม
Agoraphobia.
<laughs> เยี่ยมมากแล้วคุณ
I just want my
ผมแค่ต้องการสินค้าน่ะอ่ารู้สึกมันจะมีเหลืออยู่นะเดี๋ยวผมจะไปลองหาให้ดูแล้วกัน โอเคผมอาจจะมีเหลืออยู่บ้างอะนะ แต่อาจต้องใช้เวลานานนิดหน่อยในการหานะ ถ้าเจอเราจะมาคุยกันที่หลังนะ โอเคให้ผมแนะนำลูกสาวกับคุณนะเมอร์เซเดส คาราเมียช่วยพาเขาทัวร์บนเรือนี้หน่อยหรือแนะนำอะไรก็ได้
Of course, darling.
ได้ค่ะพ่อขา ได้โปรดเกรงใจด้วย
Mercedes?
เมอร์เซ เดส
You try living with
นายก็รู้แล้วนะ
Anyway,
ช่างเถอะยังไง
let me point out some of our more distinguished guests.
ฉันแนะนำอะไรสักอย่างหน่อยนะ นั่นคืออเล็กซับ
Our Congressman Alex Shrub with rising silicone star,
สตาร์อะไรเกี่ยว กับแคนดี้ซักนี่แหละ
Candy Suxxx.
นายคิดว่าแฟนฉันสวยไหม
Well, uh, unfortunately, she's in Alabama.
ไม่เลย
This is Candy.
And over there, we have the Vice City Mamba star tiger,
นั่นเขาคืองูพิษ ของ Vice City เลยแหละ สตาร์ไทเอ็นบีเจ
B J.
อะไรแชมเปอร์ดีแหละฉันบอกเขาแล้วก็เหวี่ยงเขาเข้าล้อเลยเราบอกให้
Always the
นั่นมันดีมากเลยนะสงสัยตอนนี้ฉันจะต้องไปหาอะไรดีๆทำเลยแหละและนั่นก็ แจ๊สเทเลตนักร้องของเพลง
Lead singer with Love
Love Side แต่ฉันจะเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการเล่นปิงปองที่ไทยให้ฟังนะให้ฉันเล่าให้ฟัง มันไม่เกี่ยวอะไรกับไม้ปิงปองเลยจะบอกให้เหนื่อยช่างเขา เถอะและเชตตี้เทล
And the Chatty Trio, that sleeping sweatgland is Papa's right-hand kid,
ตรงที่เขา หลับอยู่นะตรงนั้น น่ะ มือขวาของก็ซิเล
Gonzalo.
ฟ
And the other two are Plaster Richards
และอีกคนก็พลาสเตอร์ริชาร์ดไอ้คนก็โอ้ยชื่อยาวเว้ย
and pseudo-intellectual film director Steve Scott.
เป็นผู้ กำกับสตีฟสเกลแต่มีรถถังเข้ามาแล้วฆ่าแม่งตายหมดแล้วก็จะมาเขายิงแม่งเลย คุณไม่รู้หรอกว่าภาพจอมันยังไงมันจะอลังการมากเลยนะตลอน ปาร์ตี้มันเจ๋งมากเลยนะ <laughs> นายก็ไม่ว่าอะไรใช่ไหมที่ฉันมาสายเนี่ย ไม่เป็นไรว่าแต่นายสบายดีไหมเนี่ย ก็ธุรกิจบางอย่างก็มีปัญหาบ้างอะนะแต่ก็แก้ได้แล้วล่ะ จัดศัตรูบ้างเพื่อนเอ้ย ไม่มีศัตรูมากวนเลยละแล้วไอ้ตรงนั้นมันใครริ คาโดเดส
Ricardo Diaz, he's Mister Coke.
เขาคือมิสเตอร์โคก เมอร์เซเดส
Oh, I was just taking my friend
โอ้รู้สึกเหมือนฉันจะต้องพาฉันกลับไปก่อนนะนะไว้วันอื่นนะริคาโด
Let's get
รีบไปจากนี้กันเถอะ
Actually, take
พาฉันไปที่ขับโพซิชั่น ขึ้นได้บอกว่าคันนี้ อ่าได้ด้วย ไปดังด้วยนะ
Will you be working for my father?
<laughs>
Maybe.
Maybe
You mind me resting my hand in your lap?
Maybe
Maybe.
So difficult having a rich and powerful father. Vamos.
มึงพูดคำว่า maybe ได้ ได้ดูอลังการมากเลยทอมมี่ แบบจอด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 ปึ๊บโอเคจ้ะ
See you around, handsome.
โว้ That's bot กูมาส่งผู้หญิงกูได้แต่แค่ร้อยอย่างเงี้ยนะ เฮ้ยช่างเถอะกู save แป๊บ โอเคจ้ะ save แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันยิงมันมันวิ่งตัวไหนวะ ไม่ได้นี่นานเลย โอเค เอาเฮ้ยรถรถอยู่นู่นอยู่นู่น มึงกัดแต่รถกูเหรอ กัดแต่รถเหรอ กัดแต่เหรอ เออ ไปหนูไป ขอตังค์นะจ๊ะ It's all you got เอ้ยเดี๋ยวรถอะไรไม่มีเครื่องยนต์วะ อ่าฮะ เฮ้หวัง ว่านายจะได้รับ
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here.
เวลาที่ดีนะเพราะฉันไม่ได้ไปด้วยโอเคฉันไม่รู้เลยว่า เพราะฉันห่วง
What did you find out?
มากเลยโอเค เออมันก็
There have been more criminals in this town than in prison.
ดีอะนะ ก็
We need a lead from the streets.
ถนนก็ ดู ดีแล้วไม่ภูเขาเลย
Okay, let me think, let me think, let me think.
โอเคคิดก่อนคิดก่อน
Okay, there's this limey, some music industry slimeball, goes by the name of Kent Paul.
โอเค เวลามันจะน้อยนะ แต่ก็ อย่างนั้นเถอะ
Anyway, he's got his nose so far up most of Vice City's ass that if anybody knows the whereabouts of twenty keys of coke, it's this guy, all right?
ไปหาคนที่ชื่อ เคสพอ ไอ้หมอนี่ มันชอบไปอยู่แถวๆขับอะนะ แล้ว ก็อะไรเกี่ยวกับ มิสเตอร์โค้กนี่ แหละ ก็ ชื่อน่าอร่อยดี
He's always at the Malibu.
ก็เขานี่ แหละปกติเขาจะอยู่ที่มาริบูนะโอเคกูจะไปหาเขาแหละ
I'll go pay him a visit.
ทำให้มันง่ายนะ
Take it easy now.
เจ จี ซี หารถ โอ้ยรถเท่ขอ ทำไมเมื่อกี้มันตบแบบนิ่งจังวะ อันจริงๆนะ ว้า ขับรถดีๆเองดิทอมมี่ โลกขับรถห่วยขับห่วย เป็นยังไง เดี๋ยวมันให้เราหรอ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดนะฮะชุดนี้มันเหยขึ้นดี ไม่เปลี่ยนตรงไหนวะใช่ที่บ้านเราบอกน่าจะใช่ เออ โอ้ยโลสิบสี่ ชนสมันเชียว
Washington Beach on a check-in. Can't forget Ocean Beach, they're in the house. Corn Island in the house.
ล ง โอเคจ้ะ ไอ้น้องสาวน้องนี่ดูเซ็กซี่
Where'd you from? I've been looking for a bird like you for ages, mate.
lady มากเลย จะบอกให้นะน้องน้องที่บอยบินมัน
หน้าหม้อ เอ้ย
Looking for some English guy,
โอ้โหหน้าเด้ามากเลยน้องเอ้ยพี่นี่ก็ระดับซูเปอร์สตาร์นะขอบอกให้เคส
Paul. Ken Pole, mate. Yeah, I'm the governor round here.
พอไงน้องรู้จักเปล่า
I'll sort things out. You know what I mean? I'll treat you whatever you want, I'll get you, girl.
ฮะน้องรู้จัก เปล่าเพื่อน
Don't you worry about a thing, mate.
พี่นี่ดังสุดยอดเลยนะ
Get lost, huh?
ไปไกลๆคนสวย โอ้ ยโอ้
Oi, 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 oi.
ยมันคือเคนพอใช่ไหมเพื่อนโรเซนเบิร์กอะ
Rosenberg's.
โรเซนเบิร์ก
Rosenberg.
โรเซนเบิร์ก โอ้ยหมอนั่นเอง
Rosenberg. Oh, that bonkers ambulance chaser.
ที่เล่นโป๊กเกอร์แพ้ฉันนะนะ
That guy could defend an innocent man all the way to death row.
ที่มันไปทำงานที่ โรงเรียนกฎหมาย ใช่ไหมก็ งานอะ
<laughs> Get another drink, bruv.
เอาเครื่องดื่มมาอีกอันเลยหนูทุกคนมัน
Nobody's
comedian
Listen to me.
ฟังกูนะกูอยากได้
I'm missing twenty keys and a lot of cash.
twenty key กับเงินสักหน่อย
It's a Mustang.
ยา
What do you know about it?
มันไปแล้วอ่ะรู้อะไรกัน
Oi, oi, what was coming to was, there's some shrimp come trumpet shifter who fills that kitchen of Hotel on Ocean Drive.
เรื่องนี้เอ๊ะฉัน ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะ มันเหมือนจะมีพวกตัวการอยู่แถวชิค เก้นแถวนั้นแหละ แถวๆโรงแรมโอเคิลไร
He's been looking real pleased with himself lately.
อ่ะอาจจะรู้เรื่องก็ได้นะ เพราะเห็นฉันเห็นเขา
You could go and check him out.
ขับรถออกมาอยู่โอเค
I will.
กูจะทำแล้วเจอกันทีหลังเพื่อน
I'll be seeing you around.
ใช่ไปเลยไป
Yeah, that's right. Go and walk away, you mug.
เลยกูสั่นน้องกูได้นะ
I know you spark out.
หาย
Give me a drink.
เอาเครื่องดื่มไหม กูแล้วกะหรี่เมื่อกี้ไปไหน
And where's that slut?
เฮ้ยเมื่อกี้ขับรถไปอยู่ตรงไหนวะ นี่บอกแล้วลอยไปแล้ว ลอยไปจริงๆด้วยฮะ
What's a girl to do?
เอ้ย ไม่จอดรอเลยเพื่อนเอ้ย จะติดรถด้วยซะหน่อย เอ้ยเพื่อน เอ้ยเพื่อนจอดก่อนจอดก่อนโอเคคันนี้แหละน้องสาวพี่ขอติดรถไปหน่อยนะ โอเคพี่ไปละ เดี๋ยวให้เรามาทำอะไรวะ
Hey, what you looking at?
เอ้ยมอง อะไร
Better start talking. Hey, make me, you prick.
โทรศัพท์เหรอ ศิลปะนายนี่สุดยอดมากเลย
เฮ้ยตอนนี้หน้าไปนะ Go, tough guy.
นะบอกให้ท็อป กาย
Beat him to a pulp.
เร็ว จริงๆมึงจะเอาอีกคนเหรอ
That should make him real chatty. You want some too? Hey,
เฮ้ยเพื่อนฉันรู้สิ่งที่ฉัน
chill.
อยากจะได้นะเพื่อน
I want what you want, brother. Oh, yeah?
จริงเหรอ แล้วนั่นมันอะไร
And what's that? Your green
ยามึง ไงเพื่อนเอ้ย
and my dead brother's white
ก็เฮ้ยช่างเอ้ย
Unfortunately, you just silenced our lead.
อะไรเกี่ยวกับ lady แหละ
Accidents happen.
ช่างเฮ้ยอะไร เกิดขึ้นอ่ะไปซะ
Get lost. Hey, hey, whoa.
เอ้ยโว้โว้โว้นายไม่อยาก จะเป็น Lone Ranger บน
No need to go all Lone Ranger on my ass.
ตูดฉันใช่ไหมไอ้สิ่งที่ฉันเห็นนะ
The way I see it,
พวก เราสองคน
we two hombres in a strange town.
แข็งแกร่งอยู่ใน เมืองโอเคแล้วก็คอยจับตากันไป
We need to watch each other's back.
เรื่อยๆ
Back's just fine, brother.
หลังฉันดู ดีเพื่อนเอ้ยมึงแน่ใจเรื่องนั้นนะเอานี่ไป
You sure about that? Here, take this. Follow me.
ตามกูมา เย่จับปืนแล้ว
This way!
ได้จับปืนแล้ว แอล อาร์ อ๋อ อ๋อ ชิป R
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat. The local gun shop's a couple of blocks away.
And if you're listening out there, Siobhan, you best let old lady killer out of the doghouse.
อืม เพลงเพราะเหลือ เกิน
'Cause he's ready to freak on your squeak box, baby.
Fever.
You got the fever.
ว่ารถ รถกระแทกนี่หน่อยไม่ว่าอะไรนะเพื่อน โอเค เดี๋ยวทั้ง game มีปืนแค่นี้เองเหรอ แล้วที่มันอยู่ติดผนังนี่มันซื้อไม่ได้เหรอนี่ให้ห้ากระบอกเนี่ยนะ เฉลยแหละ อ๋อ กลับไปที่โรงแรม ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย ถอยหน่อย โอเคจ้ะ จำไว้กูจับตามึงอยู่นะทอมมี่กูกำลังจับตามึงอยู่ โอ้โห ได้อีกสองร้อยนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวตังค์อย่างนี้มันเหมือนกับตอนเล่น จี ที เอ แต่แล้วตังค์มันเริ่มแค่นี้แฮะ โอเคเข้าจุด save save เลยครับผม
Everything changes.